สวัสดีครับท่านกับพวกผมบารอนี่และ World of Tanks นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามซีรีส์ World of Tanks นี้มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมาก และก็เรามีอะไรวะเนี่ย นี่มัน รถบ้าอะไรครับเนี่ย IS-8 Ball เป็น light tank tier หนึ่งน่าจะเป็นรถอีเวนต์เนาะรูปร่างหน้าตานี้ไม่น่าใช่รถถังหลักอยู่แล้วนะครับ รถบ้าอะไรจะกลมๆ มีล้อเดียวตรงกลางอะไรอย่างนี้ คงจะมี ด่านแปลกๆมาให้เราลองเนาะช่วงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ฉากหลังนี่มันอะไรกันเนี่ย นั่นมัน แบตชัตติลองนะครับ กับ FV อะไรสักอย่าง ของอังกฤษกำลังยิงใส่ รถอะไรวะ น่าจะ Object 140 ป่ะ ของ รถถังกลางของโซเวียตไม่แน่ใจ เดี๋ยวก่อน แล้วเราจะมาดูทำไมว่ารถอะไรยิงกับรถอะไรนะครับ มันเป็นแค่ฉากใช่ไหม ฉากนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการแข่งนะแกน World Grand Final อะไรสักอย่างของ World of Tanks นะครับ น่าจะเป็นซีรีส์ใหญ่อยู่พอสมควรนะ มี 2 ทีมด้วย อะไรเนี่ย 2 ทีม อ๋อ กดดูชื่อได้นะ ตัดวินแชร์ วินเซีย กับ Hell Riders นะครับ 2 ทีมนี้น่าจะแข่ง ตัดเชือกชิงแชมป์กันหรอมั้งนะ เพราะว่าผมไม่ได้ดู การแข่งของ World of Tanks ไง ก็เลยไม่รู้จักทีมพวกนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมว่าจะลองกับ โหมดใหม่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันในสนามรบเลยครับว่าเจ้าโหมดเนี้ยเป็นยังไง มันจะแปลกขนาดไหน มันต้องแปลกสิ เพราะรถมันยังแปลกเลยนะ โอเค ไปครับผม พระเจ้าจอร์จ นี่มันดวงจันทร์นะครับ มีฐานบนดวงจันทร์ด้วย โว้ว โว้ว เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยเฮ้ย นี่ เอาถอยหลังได้ด้วย โอ้โห ไวมาก ไม่ต้อง อย่า โอ้โห เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว ไอ้ใจเย็น เดี๋ยว โห มันยิงแม่นวะ ชนกันเลย ไงล่ะ โอ้โห มันขับยากมากครับผม ขับครั้งแรกเนี่ย แหมเราจะเล็งยิงเป็นรถธรรมดาก็ไม่ได้นะเราต้องเดี๋ยวเราขับไปทางนู้นก่อนดีกว่า แล้วจ้า นะครับโดด เอ้ายิงโดนเพื่อน มันโดดสูงอ่ะอุ้ย ไม่แน่ใจว่านี่แหลกหรืออะไรนะครับไม่ได้แหลกนะปิงแค่50แต่ว่าทำไมมัน <laughs> ขับยากงี้วะเนี่ย What อ๋อถ้าตกลงไปข้างล่างนั้นคือตายนะมีศัตรูตกไป2คันโอ้เยี่ยม นี่ไปเลยแต่ว่า เบรกทีนี้ล้อปัด มา อิมเพลคืออะไรวะ คืออะไรวะ นี่นะเฮ้ยเสยมันไปไหนโอ้โหเสยไปเกือบลงฮะ เสียงปืนนี่ โคตรจะหลอก เอาตกไหมน่ะตกนั้นน่ะ บายบายตกตายไหม บึมฮะโอ้โห โอ้โหโทษโทษโทษ ผมว่าฆ่ากันยากนะจริงๆเอาตกอีกหรือเปล่าคันนู้นฮะ เราต้องยิงให้เขาเด้งเอ้าตกอีกแล้ว เหลือนายคันสุดท้ายแล้วเพื่อน นี่ Meteor Shower อ๋อจะมี อีเวนต์ ในด่านด้วยนะเอ้ายิงโดนเพื่อน นี่ คันเดียวลุมยิงฮะ นี่ตกไหมบายบายครับ เอ้าไม่ตก นี่ยิงให้ตก ไม่ต้องตกเอ้ามัน นี่แหละตกไปเลยชนะครับผม ตาแรกก็ชนะเลย เอ้ามีคนโดดลงไปตามครับบายบายเพื่อนรัก โอ้โห <laughs> เล่นเพื่ออะไรเนี่ย อ๋อเพื่อเอาเหรียญนะครับ Trick Shot นั่นเองนะครับ ผมเข้าใจแล้วนะก็จะรีวิวโหมดนี้เลยแล้วกันโหมดนี้คือให้เราทำลายยานเกราะของศัตรูก็คือเจ้า IS-8 Ball ของศัตรูให้หมดนะครับแต่อานุภาพการยิงของรถเรากับรถศัตรูเนี่ยมันจะห่วยแตกมากนะครับยิงใส่กันเนี่ยชาติหนึ่งก็คงจะตายอยู่หรอกมันเลยมีไอ้หลุมเขาเรียกหลุมลาวานะครับให้เราไปชนรู้สึกชนกันเนี่ยฝ่ายที่โดนชนเนี่ยจะเด้งออกไปไกลนะครับเราก็ต้องชนพยายามชนเขาให้ตกหลุมลาวาหรือไม่ก็ยิงก็ได้ยิงเนี่ยจะทำให้ ศัตรูที่โดนเด้งกลับหลังนะครับ Operation Moonbreaker Start มาครับผม มาเลยอุ้ยอีกโดนพื้น โหตานี้นัวมากเว้ยโอ้ เฮ้ย นี่นะไม่โดนไอ้ยาแม่นจังวะแม่นจังเหรอแม่นเหรอ เอ้ยลุมยิงเฮ้ยโดนลุมยิงฮะ นี่ไงอุ๊ยนี่ไง ไปแล้ว ไม่โดน เฮ้ย นี่นะ อะไรฮะ Impulse โอ้โหแรงกระแทก มีฉากหลังนี่ไม่แน่ใจว่าอู้ทำไมมันแรงวะเฮ้ยตกตะเนี่ยตกเนี่ย ถอยฮะถอย มีฉากหลังเป็น ดาวเป็นการสู้กันของยานรบนะครับ ไม่รู้ว่าเขาโปรโมทเกมใหม่หรือเปล่า Master of Orion นะครับ ก็ถ้าใครสนใจลองไปดูได้ใน Steam นะครับ Master of Orion หรือ Google ดูเลย อุ้ย เป็นเกมแนวยานรบนะครับวางแผนการรบ อะไรเตอร์บ o ส์โอ้โห แรงเด้ง ความ แค่สู้กันนี้ก็ยากลำบากแล้วครับ นี่มองนะอุ้ยเดี๋ยว บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยอยู่ตรงนี้ไม่ดีเว้ย ไอ้นั่นมันยืนตั้งป้อมยิงเลยอะ โคตรเร็วโคตรเร็ว อุ้ย นี่เด้งกลับไป อ้าว เฮ้ยนั่นคนนั้นตกไปแล้วครับผม ไม่ตกนี่ว่า Meteor Meteor เอื้อ Meteor ทีเดียวเลยเหรอ โอ้โห Meteor นัดเดียวหายเลยครับผม ฝนดาวตกอีเวนต์ฝนดาวตกโคตรโหด มีด่านเดียวเหรอ ด่านฐานบนดวงจันทร์แค่นั้นเหรอ มาจ้า มาแล้วฮะ ตกไปเลยไหมโอ้ไม่ตกครับ โอ้โหเดี๋ยวนะไอ้นี่มันวิ่งมาชน เพื่อนเราถึงนี่เลย อุ้ยบ้าเอ้ย มาดิมาดิ มาเด้มาเด้ เอาดิ เฮ้ยทำไมมีเพื่อนเราตกไป3คันแล้ววะเนี่ย อุ๊ยอะไรอะ Impulse อ๋อ Impulse นี่จะรู้สึก มันจะ เป็นเหมือนแรงสะท้อนอะไรสักอย่างนะครับให้เราเด้งไปมา เอ้ยตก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 อย่าอย่าอย่า เราไม่ให้ยิง เอาดิ นี่นะนี่นะชนชนชน อุ้ยอุ้ยโอ้โหเนี่ย ชนแล้วถอยไปเยอะมากอะไปละ เราไม่อยู่ เอาเดี๋ยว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  ตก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 มา เออ เนี่ยฮะคือการตกพังครับผม พังไหมพังยัง ขึ้นไม่ได้แน่นอนนะฮะ นี่คือการทดสอบการตกนะครับผม โอ้โห อันนี้ทีมเขาตกไปแค่คันเดียวเองอะ ก็คือในด่านเนี่ยจะมีอีเวนต์เรื่อยๆนะก็คือเป็นเหมือน อีเวนต์ที่ทำให้คนกระเด้งไปกระเด้งมานั่นแหละนะครับ เช่นเหมือนมี นี่ฮะ Random Event Impulse ก็น่าจะเป็นส่งคลื่นพลังนะครับ ทำให้เกิดคลื่นพลังทำให้ player ทั้งหมดเนี่ยเด้งไปเด้งมา แล้วก็จะมีรู้สึก Meteor นะครับเป็น ฝนดาวตกนะครับฝนอุกกาบาตพุ่งลงมา โอ้ GG ฮะ อ้าวมีคนโดดลงตาม 2-3 คันโอ้สุดยอด โอ้ยตายแล้ว <laughs> นะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆอย่างนี้แหละนะไม่มีอะไรมากโชว์การเล่นของโหมดนี้เผื่อใครไม่ได้เล่น World of Tanks มานานก็ลองไปเล่นดูนะครับหรือท่านไหนไม่เคยเล่น World of Tanks อยากลองก็ลองเล่นดูนะครับมันก็ตลกดีไม่เสียอะไรไม่เสียค่าซ่อมหรือเสียวะเดี๋ยวนะดูก่อน0เครดิตนะครับไม่เสียค่าซ่อมเล่นเพื่อสุขภาพนะครับขำๆได้ EXP ด้วยนะเอาไปแปลงสามารถแปลงเป็น เขาเรียกดาวทองได้ผมว่าคนขับรถคันนี้เนี่ยมันน่าจะใส่แว่นด้วยนะให้มันดูแบบ ล้ำๆหน่อยนะครับไปอุตส่าห์ไปขับแข่งกันอยู่บนดวงจันทร์เลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงที่เท่านี้แล้วกันนะครับเล่นขำๆ ติดตามกันได้ใน World of Tanks คลิปต่อไปครับผมบายฮะ